Non-stop สงกรานต์ปาร์ตี้ Welcome to my stage radio. 1 2 3 4 และทีนี้เราคงจะพร้อมกันแล้วนะครับ เราขอยินดีต้อนรับครับกับคืนสู่ความบันเทิงเต็มรูปแบบครับ You are listening to DJ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะเอาชุด ฟังในบ้านนะครับซับ12 นิ้ว 220 นะครับ เป็นชุด ตู้แยกของเล็กนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานให้นะครับผม ก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็เมื่อ ได้รับของนะครับไปถึงนะครับผมก็ถ้าจะเปิดเช็คก็ เสียบสายก่อนนะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้นะครับ 3-5 นาทีนะครับ ให้สวิตชิ่งได้อุ่นเครื่องนะครับ ก็จะมีเขียนให้ครบนะครับ ตำแหน่งปลั๊กไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า นี่นะครับตำแหน่งปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชุดสายนะครับ ก็จะเขียนตามนี้เลย หลังตู้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ สายจะมี2เบอร์นะครับ ก็จะเป็นสายซับนะครับ สายซับจะเป็นเบอร์ที่ใหญ่กว่านะครับ สังเกตดูว่าสายมันจะอ้วนกว่ากันนะครับ ก็จะมีแค่สายซับนะครับ2เส้นที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ก็เสียบไปเลยนะครับ ช่องซับ ส่วนที่เหลือก็ จะมีแตกต่างกันนะครับผม ก็ไปดูด้านหลังเลยนะครับ ก็เสียบตามนี้นะครับ สายก็ น่าจะเสียบไม่ยากนะครับ ไฟ LED นะครับผม ก็ไปดูด้านหัวสายจะเป็นอีกแบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เขียนว่า low นะครับ สาย low สาย low จะเป็นหัวชนหัวเดียวเลยนะครับ สาย sub ก็เหมือนกันนะครับ สาย sub ก็จะเป็นหัวชนหัวเดียวนะครับ ส่วนสาย mid นะครับ สาย mid มันเป็นตู้กลางกับตู้ sub มันแยกกันนะครับ จึงได้ต้องทำเป็นสองหัวแยกนะครับ นี่สาย mid สาย mid เส้นนี้นะครับ จะเป็น2หัวแยกอย่างนี้นะครับ แยกเป็น2เส้นนะครับ สาย mid แล้วก็เข้าตามช่องนะครับ mid high ด้านล่างก็เข้า mid high นะครับ แล้วก็ สายนี้จะมี2เส้นนะครับ จะมี2ชุดนะครับ ก็คือ mid high สาย mid high ขวานะครับ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งจะเป็น LED นะครับ LED จะมีทั้งหมด ต้นสายฝั่งนู้นนะครับ จะมีหัวเดียว แล้วก็จะกระจายออกมาเป็น4หัวนะครับ สายก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม สายจะเป็นหัวแยกอย่างนี้นะครับ เป็นหัวเส้นเดียวแล้วก็มาแยกออก2เส้น ฝั่งละ2เส้นก็เป็นฝั่งละ2หัวนะครับ เหมือนกัน จะมี LED นะครับ เข้า LED จะมี LED นะครับ ที่หัวเยอะกว่าเพื่อน รองลงมาก็จะเป็น mid high นะครับ ที่หัวรองลงมา แล้วก็เป็นหัวเดี่ยวก็เป็น low เส้นเล็กนะครับ แล้วก็หัวเดี่ยวเป็น sub เส้นใหญ่นะครับผม สงสัยก็ทักมาสอบถามได้ครับ ตู้ก็จะมีกิ๊บล็อกตำแหน่งให้นะครับ เมื่อเสียบครบแล้วนะครับ ก็ มาเช็คดูนะครับ เช็คดูด้านหน้าตู้นะครับ ด้านหน้าตู้ สวิตช์ตัวแรกจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟ สวิตช์ตัวที่2จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่องเสียงนะครับ เป็นเสียงกลางนะครับ สวิตช์ที่3จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเสียง sub bass นะครับ ตัวนี้จะมี power 3 ตัวนะครับ sub 1 ตัว ขับกลาง 2 ตัวนะครับ ขับกลางจะเป็น ขับ 6 นิ้วกับแหลม 1 ตัวใช้ขับ mid high ขับ 8 นิ้ว 1 ตัวใช้ขับ low นะครับ แล้วก็อีก 1 ตัวคาดีขับ sub ก็จะเป็นขับ sub 12 220 นะครับ ก็ มาเช็คไฟกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟเปิดขึ้นนะครับ เปิดขึ้นไฟติดนะครับ ปิดไฟดับนะครับเปิดขึ้น ส่วนเสียงกลาง ก็งัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นปุ๊บ pre จะติดนะครับ ไฟ pre ติดไฟวัดโวลต์ขึ้น ไฟ mix ก็ขึ้นนะครับ ไฟ mix ขึ้น สังเกตดูได้ว่า mix จะมีไฟ power ขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มปิด power เราสามารถกดค้างไว้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้สวิตช์ตัวเดียว สังเกตได้ว่ามันจะขึ้นสัญลักษณ์นี้นะครับ เราจะเชื่อมบลูทูธกับ mix นะครับ เรากดคำว่าโหมดนะครับ โหมดปุ๊บ ไปหน้าบลูทูธนะครับ ก็หาโทรศัพท์ เปิดโทรศัพท์ค้นบลูทูธนะครับ สังเกตนะครับ มันจะกระพริบนะครับ แต่ถ้าเราเชื่อมเสร็จปุ๊บ มันจะเป็น ไฟ มันจะเป็นสัญลักษณ์ไม่กระพริบนะครับ จะเป็นไฟแช่นะครับ เดี๋ยวใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เชื่อม เปิดบลูทูธไปเลยนะครับ ถ้าเครื่องไหนเคยเชื่อมแล้ว มันจะเชื่อมอัตโนมัตินะครับผม นี่กำลังค้นหาอยู่นะครับ นี่ขึ้นอันดับแรกเลย Audio ถ้าเครื่องไหนไม่เคยเชื่อม มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ตรงอุปกรณ์ที่ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่เจอก็กด refresh นะครับ เมื่อเจอแล้วก็เชื่อมต่อนะครับ เห็นไหมครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ไปที่หน้า เล่นเพลงได้เลย เราจะเปิดเพลงจากแอปไหน แล้วก็เลือกได้เลยครับผม เสียงก็เอาตั้งไว้ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก่อนนะครับผม เปิดไม่นานเปิดแป๊บนึงก็น่าจะใช้ตัวนี้ได้อยู่นะครับ การเล่น mix นะครับ sub เปิดไว้เลยก็ได้ครับ sub โอเคไฟติด สังเกตได้ว่า volume นะครับ2ตัว อันนี้เป็น volume กลาง อันนี้เป็น volume sub อันนี้ปรับแข็งอ่อนของ sub นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นปรับความถี่ของเสียงกลางนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ ถ้า เล่นนะครับ อันนี้ก็จะปรับเป็นกลางให้เป็นโทนกลางไปให้หมดนะครับ ถ้าเราจะเล่นนะครับ ก็ เล่น2ปุ่มนะครับสำหรับใครที่มือใหม่ก็เล่น2ปุ่มไปก่อน ก็คือ มีปุ่ม volume เสียงกลางกับปุ่ม volume เสียง sub นะครับจำง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับผม ส่วน mix นะครับ mix ก็ จะเป็นช่องนะครับ ช่องนี้จะเป็น ช่องที่1นะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่2นะครับลาย1ลาย2เราสามารถเอาไมค์มาต่อเพิ่มได้นะครับ ไมค์กีตาร์อะไรก็ต่อเพิ่มได้ ส่วนเราจะออกช่องนี้นะครับ เราก็มาปรับเล่นช่องที่3นะครับ แล้วก็ volume main นะครับ main จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือถ้าเราเอาเสียงขึ้น ก็จะดัง ทั้งหมดนะครับ ก็เอาขึ้นไว้เลย แล้วเราก็มาปรับช่อง2ช่อง เราเล่นช่องไหน ถ้าเราปรับไมค์แล้วก็เอาช่องไมค์ขึ้น ถ้าเราเอาเสียงเพลงเราก็เอาเสียงเพลงขึ้นนะครับผม แต่ว่า ถ้าเราขึ้นทั้งสอง ถ้าเราเอา main ลง เสียงก็จะปิดหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาเพลงขึ้น เอาไมค์ขึ้น เราอยากเอาเสียงเพลงลงให้เหลือแต่เสียงไมค์แล้วก็เอาช่องเพลงลงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ในนี้ก็จะตั้ง ไมค์เอาลงไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เสียบนะครับ เสียบไมค์ก็ลองได้เลย ในชุดจะมีไมค์แถมไปให้นะครับ แต่ไม่ได้แกะกล่องออกมาให้นะครับ ก็ใช้ไม่ยากครับผม อันนี้ผมจะตั้งเป็นเกณฑ์กลางไปให้นะครับ ส่วนปรับเล่นก็ลองปรับดูนะครับ อันนี้จะตั้งกลางไปให้หมดเลยนะครับ ผมจะเอา main ขึ้นกลางไว้นะครับ main ขึ้นกลางไว้ แล้วก็มาปรับที่ pre ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาของช่องเพลงลงก่อนนะครับ ปรับที่ pre ผมจะปรับเสียงกลางดูก่อนสัก9 โมงนะครับ แล้วก็ปรับ sub สัก9 โมงเท่ากันนะครับ แล้วเราก็มาปรับเสียงกลาง ปรับเสียง sub ขึ้นนะครับ เริ่มมีเพลงแล้ว ถ้ารู้สึกว่าเบสมันเยอะไปแล้วก็เอากลางขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาเล่นที่ mix ได้เลย ถ้าอยากได้เนื้อ sub เพิ่มก็เอา sub ขึ้นนะครับ หรือเราจะ ปรับ mix ไว้ตรงกลางแล้วเราก็มาเล่นที่ pre ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมวิธีการใช้งานนะครับผม ก็หลังจากที่เรา พักนะครับเลิกเล่นนะครับแล้วก็เอา เสียงซับลงเสียงกลางลง แล้วก็เอา สวิตช์ลงได้เลยนะครับผม ปุ่ม main นะครับ เราเอาแค่ main ลงนะครับ ตรงนี้เราก็ เอาลงหรือไม่เอาลงก็ได้นะครับเพราะว่าเราเอา main ลงแล้วครับแล้วเราก็ปิดสวิตช์ลงได้เลยนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊ก แค่นี้นะครับผม การใช้งานเบื้องต้น ก็ถ้าแรกๆถ้ามือใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้า ชำนาญแล้วก็อาจจะใช้งาน ไม่ยากนะครับชุดนี้ สงสัยสอบถามเพิ่มเติมอยู่ท้ายคลิปนะครับหรือแถบด้านบนนะครับแอดไลน์โทรมาสอบถามได้นะครับผม วันนี้ก็มารีวิวพร้อมกับแนะนำวิธีการใช้งานนะครับเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม
You are listening to DJ Pro Remix.
The Bluetooth device is connected successfully.